สบายดีทุกคนในที่สุดต๊อกก็จะได้กินข้าวเปียกเส้นสดฝีมือของแม่ต๊อกแล้วเนาะหลังจากที่ว่าแม่ต๊อกซื้อแป้งมาไว้โดนโดนแต่ว่าบ่มีเวลาเฮ็ดให้กินจักเทื่อแต่ว่าก็จะแม่นช่วงแลงๆพู้นแหละเนาะจึงจะได้เฮ็ดส่วนว่าตอนเช้าแบบนี้หั้นนะก็พาน้องเจนนิเฟอร์พาเอื้อยหงน้อยมากินข้าวเช้าก่อนและถ้ามีเอโนล่าหรือว่าเอื้อยหงน้อยมาอยู่นำเจนนิเฟอร์จะกินข้าวได้หลายหลาย
ไปโรงเรียนโอเค บ่ไหว
ตะปู
อ๋อสระผม ไปใส่ก่อน
มาม่าบอกว่าไปสระผม
อ๋อหงน้อยว่ะ
ให้จินนี่ไปโรงเรียนก่อนผมนะไปสระ ตะปู
เลิกเรียนมาและสะเนาะ
เลิกโรงเรียนก่อนเลิกโรงเรียนโอเคบ่
เนี่ยเพิ่นยังปิดฮ้านอยู่เด้อเด้อเพิ่นยังบ่เปิด
โอเคนี่เลยบ่เปิดมันบ่เปิดนี่นี่บ่เปิดนี่จินนี่ นี่เขาเจ้าบ่เปิดนี่ เขาเจ้ายังบ่ตื่นแม่นบ่ปะตอก
เลย
เด้ ให้เขาเจ้าเปิดก่อนเนาะ
เจนนิเฟอร์น้อยแต่ละมื้อก็จะถามหาแต่สระผมอยู่ฮ้านเนาะอยากไปสระผมอยู่ฮ้านแฮงสำหรับเอื้อยของน้อยก็คือเก่าเนาะบ่ยอมกลับรถหาที่จะหอมแก้มน้องก่อนจังจะกลับตอกละแม่นย้านเจนนิเฟอร์จะให้นำเนาะให้กลับบ้านสินะแต่ใดๆก็คือน้องเจนนิเฟอร์ก็มาให้เอื้อยหงน้อยหอมแก้มแล้วก็บ่ให้นำเลย แล้วมื้อนี้ต๊อกกับแม่ก็ไปเอาสิ้นที่น้องสาวเลือกนะมาตัดอยู่ฮ้านให้น้องเพราะว่าน้องต๊อกหันบ่มีเวลามาเองฮ้านที่มาตัดก็ฮ้านเก่าฮ้านประจำแหละมาตัดอยู่นี่ตลอดบ่ว่าจะเป็นสิ้นหรือว่าเสื้อเบอร์โทรติดต่อก็ตามนี้เลยเด้อทุกคนซื้อฮ้านแพคำแล้วก็อยู่วังทรายเนาะว่า
เบอร์ แบบ
เอฟ ซี ก็ถามมาหลายเนาะว่าเครื่องตัดอยู่ฮ้านใดก็คือตัดอยู่ฮ้านนี้เลยเนาะบ่ว่าจะเป็นแม่หรือว่าต๊อกก็ตัดเครื่องแต่อยู่ฮ้านนี้แล้วก็ยังบ่ทันฮอดบ้านอีกเลยทุกคนมาแวะล้างรถก่อนเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะที่มาล้างอยู่นี่เพราะว่าน้องสาวต๊อกแนะนำมาว่าให้มาล้างอยู่นี่ราคาก็คือตามนี้เลยเนาะสถานที่ก็อยู่ใกล้ๆกับหอประชุมเด้อทุกคนนี่จะใช้เวลาในการล้างประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะเพราะว่าดูดฝุ่นทางในอีหยังพร้อมก็ราคาประมาณ
แล้ว คน
เก้าสิบเก้าพัน กีบเนาะถ้าเทียบกับเงินบาทก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท และต๊อกก็ขอตัดภาพมาที่อยู่บ้านเลยเนาะตอนที่กำลังจะเฮ็ดเส้นข้าวเปียกสำหรับแป้งที่ใช้ก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งสิงคโปร์สำหรับแป้งสิงคโปร์ภาษาไทยเอื้อว่าแป้งมันสำปะหลังเด้อสำหรับปริมาณแม่นไส้เครื่องต่อเครื่องเนาะคือแป้งสิงคโปร์ครึ่งถุงแล้วก็แป้งข้าวเจ้าแม่นครึ่งถุงแล้วเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนหรือถ้าเป็นไผอยากใส่แป้งข้าวเหนียวน้ำอีกก็ได้เนาะใส่ไปประมาณ
สำ
สองสาม บวงเด้อสำหรับน้ำที่จะเอามาผสมกับแป้งน่ะก็จะเป็นน้ำต้มฮ้อนๆฟดๆเลยถ้าย้อยใส่ไปเทื่อละหน่อยเนาะแม่ต๊อกก็คือบ่ได้แบบว่าชั่งน้ำหนักอีหยังให้เลยเนาะกะกะเอาคนแล้วแล้วเราก็จะใช้มือแหลนวดต่อเนาะขั้นตอนนี้ก็คือฮ้อนมือแห้งแต่ว่าเป็นแม่ต๊อกเนาะนวดบ่แม่นต๊อกแต่ว่าถ้าข้าวเปียกเส้นสดนะถ้าเรานวดบ่ได้นะเส้นมันจะขาดเนาะสำคัญเลยก็ต้องนวดให้ได้และก็ค่อนข้างใช้เวลาในการนวดโดนหน่อยนึงนวดเพื่อว่าให้มันเนียนดีหลังจากที่นวดได้แบบนี้แล้วแม่นบ่ก็จะพักแป้งไว้ประมาณสิบห้านาที
แต่ว่า
แล้วก็บ่ลืมที่จะหาหยังมาปิดไว้เนาะถ้าบ่หาหยังมาปิดไว้หั้นนะแป้งมันถูกลมแล้วมันก็จะแข็งพอแต่ว่าผ่านไปประมาณสิบห้านาทีเนาะแม่ต๊อกก็มาแบ่งแป้งเป็นก้อนๆได้ประมาณสี่ก้อนแล้วมื้อนี้ก็จะใช้วิธีการรีดแป้งด้วยมือเนาะจะบ่มีเครื่องจักรอีหยังทั้งนั้นเพราะว่าอยู่บ้านบ่มีเลยฉะนั้นมื้อนี้ก็ค่อนข้างเมื่อยแขนเนาะต๊อกรีดไปรีดมาจนเมื่อยแล้วแม่ต๊อกก็มาช่วยรีดต่อหลังจากที่รีดจนครบสี่แผ่นแบบนี้แล้วเนาะต๊อกก็จะมาตัดตัดก็คือใช้มีดธรรมดานี่แหละตัดทุกคนมักขนาดจำใดก็ตัดจำนั่นได้เลยและสำคัญเลยเนาะมีดที่เฮาใช้ตัดน่ะก็จะต้องทาแป้งสิงคโปร์นำเพื่อว่าบ่ให้แป้งหั้นนะมันติดกับมีดมันจะได้ซอยง่ายๆและด้วยความที่มื้อนี้หั้นนะใช้มือรีดเอาเนาะเส้นมันก็จะประมาณนี้แล้วก็ใช้มีดตัดเอานะเส้นมันก็จะน้อยใหญ่ต่างกันแล้วก็ความยาวก็จะแตกต่างกันและสิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมเลยก็คือต้องโรยแป้งใส่เส้นข้าวเปียกเขาพร้อมเนาะใส่แป้งมันหรือว่าแป้งสิงคโปร์นั่นแหละบาดนี้เฮ็ดเส้นแล้วแล้วก็ต้องมาลุ้นกันอีกเนาะว่าเวลาไปต้มหั้นนะเส้นมันจะขาดหรือว่าเส้นมันยังจะงามคือเก่าแต่ต๊อกค่อนข้างเชื่อในฝีมือของแม่ต๊อกเนาะเพราะว่าแม่ต๊อกเฮ็ดให้กินแต่ละเทื่อนะเส้นบ่เคยขาดเลยถ้าว่าอยู่ประเทศลาวเนาะเวลาต้มเส้นข้าวเปียกกินนี่เลยว่าต้มข้าวเปียกนะขาดบ่ได้เลยก็คือเลือดต้องมีทุกเทื่อเลยเนาะถ้าว่าแม่ต๊อกว่าว่าจะเฮ็ดข้าวเปียกให้กินต๊อกก็จะบอกแม่ต๊อกเลยว่าอย่าลืมเลือดเด้อเพราะมักกินเลือดแฮงบาดนี้เราก็มาเบิ่งส่วนของน้ำซุปเส้นข้าวเปียกเนาะแม่ต๊อกจะใส่หอมแดงที่ว่าทุบแล้วแล้วก็ใส่หัวผักกาดขาวหรือเอิ้นอีกอย่างนึงก็คือหัวไชเท้าเนาะตามด้วยเกลือและก็ใส่ซี้นไก่ลงไปเนาะซี้นไก่นี่ก็คือต้มล้างน้ำขาวอย่างเรียบร้อยแล้วภาพก็ตัดตอนที่ต๊อกมาหับน้องเจนนิเฟอร์อยู่โรงเรียนอีกรอบนึงแล้วก็มาบ้านก็มีทั้งเอโนล่ามีทั้งเอื้อยหงน้อยเนาะมาลิ้นนำเจนนิเฟอร์เจนนิเฟอร์น่าจะดีใจทุกครั้งเนาะที่ว่าเอโนล่ามาลิ้นนำและทุกคนจื้อได้บ่เกิบที่เจนนิเฟอร์เคยใส่เนาะแล้วเดี๋ยวนี้หันเจนนิเฟอร์ใส่บ่ได้แล้วแล้วคนที่ใส่ต่อก็คือเอโนล่านั่นเองใดๆก็คือต้องกลับมาเบิ่งน้ำซุปเส้นข้าวเปียกของแม่ต๊อกหั้นนะก็คือแล้วแล้วเนาะแม่ต๊อกก็ปรุงรสชาติอย่างเรียบร้อยและแม่ต๊อกก็จะตักพวกหัวผักกาดขาวออกจนหมดเลยเนาะแยกไว้ถ้าเป็นไผมักก็ใส่ไผบ่มักก็บ่ใส่สินะแล้วแม่ต๊อกก็ยังเติมน้ำใส่อีกหน่อยนึงเนาะต้มแบบว่ามันร้อนๆแบบนี้แล้วแล้วก็ใส่หมูบดที่ว่าแม่ต๊อกบดแล้วก็ปรุงรสชาติอย่างแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆเนาะใส่ลงไปในหม้อน้ำแกงใส่ไปแล้วก็รอท่าให้น้ำฟดให้น้ำเดือดแล้วก็ซี้นหมูสุกดีสุดท้ายก็จะใส่เส้นข้าวเปียกลงไปแต่ว่าตอนที่ใส่เส้นข้าวเปียกลงไปนะแนะนำให้น้ำแกงมันต้องฟดๆเด้อจังใส่ลงไปสุดท้ายยังบ่ท้ายสุดเนาะยังใส่เลือดลงไปตามหลังอีกแบบนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วเนาะข้าวเปียกเส้นหม้อนี้คิดว่าน่าจะถูกใจน้องเจนนิเฟอร์ขนาดแหละพอน้องเจนนิเฟอร์นะมักกินเฟอมักกินข้าวเปียกที่สุดและก็ต้มเส้นข้าวเปียกจนสุกเนาะเส้นขึ้นฟูมาแบบนี้ก็ถือว่าได้แล้วแล้วตอนขณะกลับเข้ามาบ้านเนาะมาเห็นเจนนิเฟอร์กับเอลล่ากำลังกินหมากเชอรี่ แต่ใดๆก็คือน้องเจนนิเฟอร์นะกินหมากเซอรี่และคายทิ่มเนาะกินแล้วก็คายกินแล้วคายบ่กลืนลงไปเลยต๊อกก็จนยอมแม่เนาะแบบว่าซื้อตั้งแพงแต่บ่ยอมกินแล้วมาเฮ็ดลิ้นแบบนั้นสำหรับข้าวเปียกถ้วยนี้ก็เป็นของต๊อกเองเนาะแต่ว่าต๊อกหันใส่หมากเผ็ดไปน้อยเดียวคือย่านมันเผ็ดแฮงย่านเผ็ดปานนั้นก็ยังใส่ทุกคนแต่ว่าก็อยากเพิ่มแบบว่ารสชาติเพิ่มกลิ่นน้อยนึงเนาะให้มันมีรสชาติเผ็ดนิดนึงเจนนิเฟอร์น้อยก็ถูกใจแฮงเนาะสำหรับข้าวเปียกนี่กินได้กินดีสำหรับวังกี้ที่บ่เห็นเอื้อยหงน้อยหั้นนะบ่แม่นหายไปไสเด้อเอื้อยหงน้อยเพิ่นหันไปซื้อเครื่องใหม่ก็บ่เท่าเนาะชุดที่เพิ่นนุ่งอยู่แถวนี้ก็เป็นชุดใหม่ที่ซื้อมาแต่ห้านแล้วยังบ่ทันซักแล้วก็นุ่งเลยนุ่งแล้วแล้วก็มาถามทุกคนเลยว่างามบ่งามบ่แบบนี้แหละก็เป็นตาตลกของน้อยอีกแบบนึงส่วนว่าเจนนิเฟอร์น้อยก็ยังกินบ่หยุดเนาะปกติแบบจะกินแน่ลิ้นแน่แต่มื้อนี้นะกินหลายกว่าลิ้นถ้ากินข้าวเปียกยามใดจะขาดสิ่งนี้ไปบ่ได้นั่นก็คือขนมคูเนาะทุกคนต้องได้กินกับข้าวเปียกตลอดแต่ว่าถ้าจะให้เข้ากันที่สุดเลยก็คือต้องกินกับข้าวเปียกเข้าแห้งจะเข้ากันก็นี่สำหรับขนมคูนี่คือบ่ได้เฮ็ดเอาเด้อทุกคนไปซื้อเอาอยู่บ้านเฮาก็คือสะดวกสบายแฮงเนาะอยากกินอีหยังก็มีขายตอนใดก็มีขนาดว่าไอ้ตอนนี้หั้นนะเป็นคนอินโดนีเซียแท้ๆยังมักกินอาหารลาวที่สุดแล้วก็มักที่สุดเนาะเวลาที่ว่ามาเที่ยวไทยหรือว่ามาลาวนี่จะมักแฮงอาหารอยู่ลาวอยู่ไทยเอาตอกก็กินหมดไปหลายคำนะลืมเอิ้นทุกคนอีกแล้วมาเด้อทุกคนมากินข้าวเปียกแซ่บๆน้ำตอกและมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อทำอิฐเนาะที่เปิดโทรทัศน์ให้น้องเจนนิเฟอร์เบิ่งแล้วก็คือน้องหันดีใจแฮงเนาะและเต้นไปพร้อมกินไปพร้อมและสุดท้ายนี้ต๊อกก็ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่ดีสำหรับทุกคนเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า
บ๊ายบาย